ช่อง ปูทะเลยักษ์ ช่องสื่อสารสาธารณะเพื่อการจัดการสภาวะทุนนิยมให้ยุติลง เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องเป็นหนี้ เพื่อให้เกิดเศรษฐกิจที่พอเพียงสำหรับทุกคน ตอน การแลกเปลี่ยนทรัพยากรด้วยการใช้ระบบเศรษฐกิจของตน เผยแพร่เมื่อวันที่ 22 กันยายน พุทธศักราช 2567
มรดกของการล่าอาณานิคมและจักรวรรดินิยมมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของซีกโลกใต้มหาอำนาจของยุโรปโดยเฉพาะในช่วงศตวรรษที่ 18 และ 19 แสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรและแรงงานของประเทศในซีกโลกใต้ขัดขวางความสามารถของประเทศในการพัฒนาทางเศรษฐกิจและรักษาอธิปไตยเหนือดินแดนของตน วิธีการหลักประการหนึ่งที่การล่าอาณานิคมและลัทธิจักรวรรดินิยมขัดขวางการพัฒนาเศรษฐกิจในซีกโลกใต้คือผ่านการแสวงหาประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติมหาอำนาจของยุโรปสกัดทรัพยากรจำนวนมหาศาลเช่นแร่ธาตุเชื้อเพลิงฟอสซิลและผลผลิตทางการเกษตรออกจากซีกโลกใต้โดยมักไม่ได้ให้ค่าชดเชยที่เพียงพอแก่ประชากรในท้องถิ่น การแสวงหาผลประโยชน์นี้ไม่เพียงแต่ทำให้ประเทศในซีกโลกใต้ขาดทรัพยากรอันมีค่าแต่ยังทำให้เกิดการพึ่งพาการส่งออกวัตถุดิบมากกว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจภายในประเทศ อีกวิธีหนึ่งที่การล่าอาณานิคมและลัทธิจักรวรรดินิยมขัดขวางการพัฒนาเศรษฐกิจในซีกโลกใต้ก็คือการใช้ระบบแรงงานบังคับมหาอำนาจของยุโรปมักกำหนดให้ประชากรในท้องถิ่นต้องทำงานในสภาพที่ถูกเอารัดเอาเปรียบเช่นในเหมืองแร่ไรนาและอุตสาหกรรมอื่นๆสิ่งนี้ไม่เพียงแต่แสวงหาประโยชน์จากแรงงานของประชากรในท้องถิ่น แต่ยังขัดขวางพวกเขาจากการพัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจของตนเองอีกด้วย นอกจากนี้การล่าอาณานิคมและลัทธิจักรวรรดินิยมยังขัดขวางระบบเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมและโครงสร้างทางสังคมในซีกโลกใต้อีกด้วยมหาอำนาจของยุโรปกำหนดระบบการปกครองกฎหมายและวัฒนธรรมของตนเองการหยุดชะงักของระบบเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมและโครงสร้างทางสังคมทำให้ประเทศในซีกโลกใต้พัฒนาระบบเศรษฐกิจและสถาบันของตนเองได้ยาก ซึ่งขัดขวางความสามารถในการพัฒนาทางเศรษฐกิจต่อไป ผลกระทบที่ยั่งยืนของการล่าอาณานิคมและจักรวรรดินิยมที่มีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของซีกโลกใต้สามารถเห็นได้จากความยากจนความไม่เท่าเทียมกันและการพึ่งพาหาอำนาจจากต่างประเทศประเทศในซีกโลกใต้จำนวนมากยังคงต่อสู้กับการพัฒนาเศรษฐกิจในระดับต่ำความยากจนและความไม่เท่าเทียมกันในระดับสูงและการขาดอธิปไตยทางเศรษฐกิจ การกระจายทรัพยากรธรรมชาติเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความแตกต่างทางเศรษฐกิจระหว่างซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ซีกโลกใต้มีวัตถุดิบมากมายเช่นแร่ธาตุเชื้อเพลิงฟอสซิลและผลผลิตทางการเกษตรอย่างไรก็ตามการประมวลผลและการผลิตทรัพยากรเหล่านี้มักดำเนินการในซีกโลกเหนือส่งผลให้สูญเสียรายได้มูลค่าเพิ่มอย่างมีนัยสำคัญสำหรับประเทศในซีกโลกใต้
ถึงเวลาหรือยังที่พวกเราจะหยุดพึ่งพาทางเศรษฐกิจจากซีกโลกเหนือหรือประเทศผู้ล่าอาณานิคมตะวันตก พวกเราหลุดพ้นจากการล่าอาณานิคม การครอบงำทางเศรษฐกิจจากซีกโลกเหนือแล้วจริงหรือ หรือเรายังคงถูกควบคุมทางเศรษฐกิจจากซีกโลกเหนือ กลุ่ม G7 ประเทศพัฒนาแล้วอยู่โดยตลอด เราสามารถหลุดออกจากประเทศกำลังพัฒนาได้โดยที่ไม่ได้รับการยอมรับจากซีกโลกเหนือได้จริงหรือ หรือนักเศรษฐศาสตร์ของเราก็ยังคงฟังเฟด ยังคงให้ซีกโลกเหนือตะวันตกชักจูงควบคุมอยู่ตลอดไป ถึงเวลาหรือยังที่พวกเราจะสร้างระบบเศรษฐกิจของพวกเราขึ้นมาใช้เอง หยุดพึ่งพาระบบเศรษฐกิจของอดีตเหล่าผู้ล่าอาณานิคมซีกโลกเหนือตะวันตกเสียที รู้จักเรียนรู้และทำระบบเศรษฐกิจของกลุ่มพวกเราขึ้นมาใช้กันอีกครั้ง สามารถกำหนดด้วยตนเองว่าพัฒนาแล้ว หรือจะสามารถพัฒนาต่อไปได้อย่างไร มากกว่าการให้ซีกโลกเหนือตะวันตกมากำหนดว่าเราต้องพัฒนาตามเขาตลอดไป ได้เวลาแล้วที่พวกเราจะต้องสร้างระบบเศรษฐกิจของตนเองขึ้นมาเสียที ปลดปล่อยตนเองออกจากการควบคุมและเลิกฟังเฟดได้แล้ว เราคือนักเศรษฐศาสตร์ เราสามารถเรียนรู้และสร้างระบบเศรษฐกิจของเราขึ้นมาใช้เองได้เช่นกัน การแลกเปลี่ยนทรัพยากรของเรา เราจะเป็นผู้กำหนดด้วยระบบเศรษฐกิจของกลุ่มเราเอง เพื่อความพออยู่พอกินของพวกเรา นั่นคือแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจพอเพียงของพวกเรา เราจะเป็นประเทศพัฒนาแล้วในสายตาของพวกเรากันเอง ไม่ใช่ประเทศที่ติดกับดักการพัฒนาในมุมมองของตะวันตกตลอดไป